อ๋อพี่น้องเอ้ย ปัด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 คุณ
ให้รูปไม่ข้ามก่อนเนาะ
จุเลยจุยลุย
สุดยอดเลย
สุดยอดเลย โอ้ยเห็ดกำลังพอน้ำมูเด้อพี่น้องเอ้ย พอก็พอหลายดอกสำนะ
สุดยอดยังวะ
สุดยอดเลย
อุ้ย อาดลาดเลยแต่พี่น้องเต็มจอเลยเบิ่งแน่ โอ้ยแบบงามเลย
แบบงามชนะเล
สนะเลิศสนะเลิ
ศิพูนเด้อค่ะ
ศ อุ้ย ยายกะตาใหญ่สวัสดีพี่น้องบ่สุขสุขคนจ้ามื้อนี้ก็พามาเลาะป่าอีกแล้วตามสไตล์ยายกะตาใหญ่นี่แหละพี่น้องจ้ามื้อนี้มาพอกันในวันที่5 พ.ค. 66เนาะพี่น้องจักสิได้เฮ็ดหยังแหน่ไปลุ้นไปติดตามนำกันคือเก่าไปกันเลยจ้า เอาดอกแรกแหกหมานพี่น้อง
เฮ็ดเด้อพี่น้องเลยเจ็บเขาเฮ็ดงามๆกัน
งามๆจ้ะ เน
คนน่าเอ้
ย สุดยอดเลย
ยงามงามงาม
เอาให้เก็บซะเอา นี่ อ่ะ
เอาใส่ได้ดูตัวดอก
อ้าวเอ
โอ้ย้เห็ดจะมางามมาแท
ย งาม้งามงามงามบุ้ย
ขาใหญ่เฮีย
ขาใหญ่อีหลี้
โอ ยขาใหญ่อีเหือ
สุดยอดเลยสุดยอดเลย พาด นั่นนั่น เก็บขึ้นมาก่อนนะพี่น้องเดี๋ยวใช้ตัดขาเพื่อความรวดเร็วเนาะ มึงแน่ว้าย แขนอันตันเลยจ้า โซก่อนดูสิ สองดอก นี่อุ้ย งามงาม
เอาคือบ่พอ
ป๊าดติโถ แขนอันตันเลย พี่ถามว่าสิมาหยาดคือบ่มาหยาดทางพี่
ทั้งใดล่ะ
มันบ่เห็นดอกเห็ดติล่ะ <laughs> มันบ่เห็นน้ำเขาติล่ะพี่น้องเอ้ย มันหมานมันหมาน
มันไปชมอยู่ตัวล่ะคะมันไปชมอยู่ตัวล่ะ
อุ้ยสองดอกคุณตัวนี้ อยู่ข้างๆกันอีกดอกหนึ่ง เงานี่อุ้ยมันหมาน
ยังพอได้เก็บค่ะ
นั่น อุ้ย
ที่ไปสองตัวโคจูซู
โอ้ย มึงกี่ล่ะ โหดโผ มึงแน่ อุ้ย อีหลีอีหลองามแฮงงามแฮงเห็ดป่านี่
โอ
แมน้
ย
เอ้
ให้
ย
พ่อเต็มคนพ่อให้เก็บเนาะ
<laughs>
อ๋อพี่น้องเอ้ยปัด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 คุณ
ให้รูปไม่ข้ามก่อนเนาะ
จุเลยจุยลุย
สุดยอดเลย
สุดยอดเลย โอ้ยเห็ดกำลังพอน้ำมูเด้อพี่น้องเอ้ย พอก็พอหลายดอกสำนะ
สุดยอดยังวะ
สุดยอดเลย เอาดอกไหนดอกพี่บ่
ใส่เอาดอกพี่ดอกพี่ดอกพี่
มันคืออยู่นี่สองดอกเลยนะ
ดอก
โอ้นี่ดิ โอ้ยสิเป็นพอหลายดอกโอ้ยพอจะสีในเด้อหมานเด้อละพี่น้องเลยหมานหมานหมาน
มาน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 
เท่เท่เท่ดอกบักใหญ่
โอ้ย
โอ้ ย ป๊าดที่โถนั่น
ใส่จักดอก
1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11
บุ้ยสมหนาคนมาน
11 ดอก <laughs> พี
โหดโพ่
โผดโพดใส่กระตากันเนาะพี่น้องหมานอีกแล้วนั่นนั่น้นั่นงามบ่
โอ ยงามเนาะ งามงามงาม
เฮ้ยกำลังงามงามเลยจุ้ม
ใส่ละดอกหนึ่งอยู่ใส่มาสิเก็บให้
นี่นั่นดิ เออนั่นละ
เอานี่บ่ อ่ะ
เฮ้ย จะไม่ยาก
นั่น
นี่โอ้ยหมานหมานดอกกำลังงาม
ขาไปทางฝุ่นเบิ้งมีอีกบ่เอ้
นี่อีกบ่หามึงพูดดอกว่าไงเลย
ย ใส่ทางใดทางใด
นั่นละนั่นละ
นี่บ่อุ
โอ้ยเทว้นั่นละท้องดอกพูดดอกนึง
ย ฝุ่นบักหลายดอกหนึ่งเก็บเอาเก็บเอาเก็บเอา
เบื่อ เอ้ยหมานละเด้อพี่น้องเอ้ยหมานละเด้อ
อุ้ ย นี่มองนี่เขาจะบ่ทันได้เขาอยู่ค่ะเขาบ่เห็น
อ่ะ นี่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 
งามแห้งงามแห้ง
งาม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 เบิดดอกเห็ด
ไปไปมานแล้วมานแล้วขอเก็บซะดอกนี่
ไปหมานหมาน เออ ไป
<laughs> อุ้
มันมางามไปเถอะ
ย มาหยาดละเด้
เออหยาดแล้ว
อ อู้งามแห้งโพดโพโพดโพ
แก่แล้ว
อุ้ย อุ้ย <laughs> บ่ขาดทั้งพี่ นี่ เห็ดผึ้งหวาน เก็บมาก่อนเดี๋ยวตัดขาใส่กระตา อุ้ย นี่ ตัดขาใส่กระตา
นี่ดอกนึงน่ะเนี่ย
ใส่อุ้ยแบบงามเลย
แบบงามชนะเลิศิพูนเด้อค่ะ
ชนะเลิศชนะเล ศ อุ้ย
ตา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 
พุ่นนะ
ไอ้เชี่ย
ดูความรวดเร็วจ้าขอเก็บขึ้นมาก่อนเนาะ
ดอกบัวใหญ่
สองดอก พุ่นนะ
นี่ดอก
เออนั่นละนั่นละเอาเก็บเก็บเก็บ
เก็บเก็บเก็บให้เก็บนำในเด้อ
เออเก็บมากกว่าเก็บดอกนี่กันจะบ่เห็น
บ่ท่านเห็นแล้ว
<laughs> สองดอกพี่ตัวนี้ เอ้ยมานมานมาน งามค่ะม้วนไปเลยค่ะอุ้ยสุดยอดเลย งามแห้ง ขออนุญาตเก็บก่อนเด้อพี่น้อง แล้วก็คอยตัดขา เอาขาเพิ่นถิ่มไว้ในห่มนี่ละ งามๆ อุ้ย อาดลาดเลยจ้ะพี่น้องเต็มจอเลยเบิ่งแน่ โอ้ย เสียดายขา <laughs> ขางามแห้ง ม่วนคักเก็บขี้กระโตดนั่น
มันก็ม่วนตัวละนี่ อ่ะ เดี๋ยวนี้อ้อยไฟเฮ็ดก็ได้ขี้กระโตดก็เอาตัว
เออ สั่นตัวว่าติ
เออ นั่น เนาะ เสียไปมันก็พอที่ก่อนหน่อยอยู่ที่มันของมัน
ว่าแม่นหาเห็ดเผาะ
เออ
เอ้า มื้อนี้ก็พาย่างป่าจนขาลอยละพี่น้อง พ้อเห็ดอยู่สองชนิดจ้ะพี่น้องจ้ะ เป็นเห็ดเผิ้งหวาน แล้วก็เป็นเห็ดเผิ้งขาลายเนาะพี่น้องเนาะ กะมักจังได๋คลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามนำเด้อพี่น้องเด้อ แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่ง เพื่อจะได้พ้อกับคลิปใหม่ๆของยายกะต่าใหญ่เนาะ ว่าสิพาไปเซิร์นอยู่แจใดเนาะพี่น้องเนาะ แล้วก็ขอบคุณหลายๆ ทุกไลค์ทุกคอมเมนต์เนาะจ้ะ ทุกกำลังใจที่ให้มาเสมอเนาะจ้ะเนาะ เอา จั่งค่อยว่ากันใหม่ พ้อกันใหม่คลิปหน้าพี่น้องจ้ะ สำหรับคลิปนี้ สวัสดีจ้า ไปละเด้อ